สวัสดีครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อ external hard disk นะครับ แต่ว่าเสียดายตังค์นะครับ ให้เราหา hard disk โน้ตบุ๊กนะครับ ที่เราไม่ใช้แล้วแต่ว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็ซื้อกล่อง external hard disk แบบนี้นะครับ มันแถมกระเป๋ามาชุดละ 200 กว่าบาทครับไม่ถึง 300 รวมค่าจัดส่งเลยนะครับ ภายในกล่องก็จะมีสาย USB 3.0 นะครับ สีฟ้า ในกล่องจะเป็นกล่องใสๆแบบนี้นะครับ วิธีใส่ก็ เปิดฝา ใส่ฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กลงไปนะครับ ของผมเนี่ยจะเป็นตัว 500 จิก 500 จิกนะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สาย เสร็จสมบูรณ์ครับ อันนี้กระเป๋านะครับสำหรับเก็บ พกพา เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับแค่มีฮาร์ดดิสก์เก่าๆ1ลูกนะครับกับ เงินแค่ประมาณ300 บาทนะครับคุณก็จะได้บล็อกฮาร์ดดิสก์แบบนี้ไปใช้นะครับขอบคุณมากนะครับ